ท่านผู้อาวุโส ใจเย็นก่อน ท่านอย่าทำแบบนี้เลย ใช่แล้วขอรับ เจ้าเย่นั้นเป็นลูกศิษย์คนที่ห้าของจินถิงซาน และนางก็ยังเป็นลูกศิษย์ของมหาจอมมารจอมวายร้าย นางน่ะได้ก่อกรรมทำเข็ญทำชั่วมาแล้วมากมายนับไม่ถ้วน ถ้าหากว่าในวันนี้พวกเราไม่จัดการลงโทษเธอแล้วล่ะก็ นางจะต้องนำหายนะมาสู่ยุทธภพแห่งนี้อย่างแน่นอนเลยนะขอรับ ท่านผู้อาวุโส ได้โปรดไตร่ตรองให้ดีด้วยเถิดขอรับ เฮ้ย มันช่างน่าหัวเราะซะจริงๆ ไอ้พวกนี้คิดจะให้ข้าได้โปรดไตร่ตรองให้ดีอย่างนั้นเหรอ ไอ้เจ้าพวกนี้ไม่เคยคิดถึงคุณค่าของสิ่งที่ได้มาเลยอย่างนั้นสินะ คงจะเป็นแค่เรื่องโกหกละมั้ง ที่ว่าสำนักฝ่ายธรรมะจะแสวงหาทางเดินไปยังเส้นทางอันยุติธรรมสูงส่งเพียงเท่านั้น ใครกันที่จะมีปัญหากับข้า ถ้าหากข้าต้องการที่จะพาตัวนางไป เอ๊ะ นั่นมันผู้อาวุโสของนิกายปีศาจเขาคิดจะทำอะไรกันนะ ในบรรดายอดฝีมือทั้งหมดในที่แห่งนี้ ต้วนสิงเป็นเพียงแค่คนเดียวที่อยู่ในระดับยวนเสินเจีย คนอื่นไม่กล้าขยับตัวที่จะมาหยุดข้า มีแต่ต้วนสิงเท่านั้นที่ขยับตัวมาหยุดข้า มันก็สมเหตุสมผลแล้วล่ะ ลืมมันไปซะ ถ้าหากข้าจัดการต้วนสิง มันก็จะเป็นเยี่ยงอย่างให้กับพวกชาวยุทธพวกนี้ได้เห็น เพราะงั้น นี่ถือเป็นเรื่องดีแล้วสำหรับข้า ตัวข้าคิดว่าท่านผู้อาวุโสน่ะเหมาะสมที่จะพานางมารร้ายเจ้าเย่นี้ไปมากที่สุดแล้ว วิหารปีศาจของพวกเราเห็นด้วยกับการตัดสินใจในเรื่องนี้ขอรับ ถึงแม้ว่าเส้นทางอันสูงส่งของสำนักฝ่ายธรรมะและอาธรรมจะขัดแย้งกันเป็นอย่างมาก แต่พิธีศักดิ์สิทธิ์ในครั้งนี้ได้จัดตั้งขึ้นเพื่อที่จะใช้เจ้าเย่เพื่อลดความขัดแย้งของสำนักทั้งสองฝ่าย แถมยอดฝีมือลำดับที่สองของพวกวิหารปีศาจก็เพิ่งที่จะถูกฆ่าตายไปด้วยฝีมือของปรมาจารย์จอมวายร้ายจีเทียนเต้า แล้วเหตุใดกัน ทำไมต้วนสิงถึงคิดจะปล่อยตัวเจ้าเย่ไปแบบนี้กันล่ะ ต้วนสิง เจ้าน่ะลืมไปแล้วอย่างนั้นหรือว่าซูจินซานผู้อาวุโสลำดับที่สองของเจ้าตายด้วยฝีมือของใคร ว้าว คนผู้นี้คือศิษย์วัยเยาว์อัจฉริยะ หนุ่มหล่อลำดับที่6ของสำนักบริสุทธิ์นี่นา <laughs> ซูจินซานนั้นขึ้นไปท้าทายจอมมารจีเทียนเต้าถึงจินถิงซาน และพอแบบนั้นเขาถึงได้เสียชีวิตไปยังไงล่ะ ในเมื่อเจ้ารู้แบบนั้นแล้ว แล้วเจ้ายังกล้าจะพูดอีกอย่างนั้นเหรอ ว่าการตัดสินใจของเจ้าเมื่อกี้คือการตัดสินใจของวิหารปีศาจเนาะ เขาพูดได้ดีมาก เขาหล่อเท่มาก เอ๊ะ เส้นทางอันสูงส่งของสำนักฝ่ายธรรมะของพวกเจ้า กับเส้นทางของพวกเราฝ่ายอธรรมนั้นแตกต่างกัน ข้าน่ะไม่ใช่นักบวชกงซุนหัวโล้นนั่นหรอกนะ เพราะงั้น หากใครก็แล้วแต่ที่กล้าทำตัวเป็นใหญ่และมาที่นี่เพื่อเทศนาอีกละก็ ข้าจะส่งคนผู้นั้นกลับบ้านไปหาบิดามารดอนของมัน ข้าน่ะเบื่อที่จะได้ยินเรื่องน่าเบื่อพวกนั้นมากพอแล้วโว้ย <laughs> กับท่านนักบวชผู้อาวุโสท่านนั้น บางทีพวกเราอาจจะคุยกับเขาด้วยเหตุผลได้ แต่ว่า ใครกันที่กล้าจะเข้าไปคุยกับต้วนซิงจากวิหารปีศาจคนนี้กัน เขาเป็นคนที่หัวรุนแรงมากขนาดนี้ แค่โดนขู่ไปนิดเดียว ไอ้พวกที่แสดงความชอบธรรมก็เงียบกริบแล้วเหรอเนี่ย ไม่น่าแปลกใจเลย ที่มีจอมมารต่างๆอยู่ในโลกแห่งจอมยุทธแห่งนี้ ดูเหมือนว่าบนโลกใบนี้ สิ่งที่เรียกว่าความชอบธรรมจะเป็นสิ่งที่น่าขยะแขยงเป็นอย่างยิ่ง ท่านผู้อาวุโส ท่านนั้นเป็นคนที่มีความเมตตามากยิ่งนัก ท่านผู้อาวุโสขอรับ ข้าน้อยหวังว่าความเมตตาอันนั้นจะทำให้จอมวายร้ายคนนี้สามารถกลับตัวกลับใจได้ ถ้าหากว่าเป็นแบบนั้นจริงๆแล้ว ทุกๆคนในยุทธภพแห่งนี้จะต้องได้พบกับความสงบสุขอย่างแน่นอนขอรับ ผู้ชายคนนี้เป็นคนที่มีไหวพริบและรู้เท่าสถานการณ์ดีเป็นอย่างยิ่ง แต่ถึงแบบนั้น การที่เขาเป็นแบบนี้ก็ไม่ใช่เรื่องดีเสมอไป ข้าคงจะต้องระวังผู้ชายคนนี้ให้มากกว่านี้ และถ้าหากว่ามีความจำเป็นจริงๆ ข้าคงจะต้องใช้การ์ดของข้าอีกใบจัดการกับเขา เนื่องจากท่านผู้อาวุโสต้องการที่จะเอานางปีศาจจอมวายร้ายเจ้าเย่คนนี้ไป ทางวิหารปีศาจของเราก็คงจะพิจารณาแก้แค้นจอมมารเฒ่าคนนั้นใหม่ ข้าหวังว่าท่านผู้อาวุโสจะมีอะไรชี้แนะให้กับพวกเราด้วยนะขอรับ นี่ ต้วนซิง เจ้าน่ะได้ฝึกฝนคิดวิชาเต๋าล่องหนได้ดีจริงๆ เมื่อต้วนซินได้ยินคำนั้นถึงกับผงะ ตัวเขานั้นรีบโค้งคำนับให้กับลู่โจอย่างรวดเร็ว ศิษย์น้อง พวกเราทั้งสองคนคือจอมยุทธระดับขั้นฟานไห่ พวกเราสามารถแอบหนีออกไปจากที่นี่ได้ในตอนที่พวกเขาทั้งหมดไม่สนใจ ข้าเห็นด้วยกับท่านนะท่านพี่ ข้าคิดว่าพวกเราควรใช้โอกาสนี้ในการหลบหนี ในขณะนั้นเอง ลู่โจก็ได้ชูมือขึ้นเหมือนกับส่งสัญญาณอะไรบางอย่าง ตอนนี้แหละ รีบไปกันเถอะ ได้เลย ข้าคิดว่าจังหวะนี้คือจังหวะที่เหมาะที่สุด <laughs> พวกนักบวชทั้งสองคน โดนการโจมตีครั้งเดียว ตายเลยหรืองั้นเหรอ สัตว์ขี่นี่มันอะไรกัน จังเป็นสัตว์ร้ายที่ทรงพลังอะไรแบบนี้ ลู่โจได้กระโดดขึ้นหลังของบีเอียน หลังจากนั้นหยวนเอ๋อก็ได้แบกเจ้าเย่ขึ้นหลังของบีเอียนตามผู้เป็นอาจารย์ หลังจากบีเอียนส่งเสียงคำราม มันได้ใช้กีบเท้าทั้งสี่ของมันพุ่งออกจากแท่นศักดิ์สิทธิ์ไปในทันที เมื่อปล่อยให้สัตว์ขี่พวกนี้บินออกจากพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ไปแล้ว หากต้องการที่จะตามมันให้ทัน คนผู้นั้นจะต้องมีพลังเหนือธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ แต่อิทธิฤทธิ์ของพลังเหนือธรรมชาติอันยิ่งใหญ่นั้นสิ้นเปลืองพลังเป็นอย่างมาก ถ้าหากว่าไม่ได้รับการฝึกฝนที่ดีพอก็จะใช้ได้เพียงแค่ไม่กี่ครั้ง และแบบนี้จะตามมันได้ยังไงกันล่ะ สิ้นหวังแล้ว ตามไม่ได้แล้วล่ะ นี่ พวกเราจะให้อภัยพวกหัวโล้นพวกนี้ไม่ได้หรอกนะ จับพวกมันไว้ เน่เน่เน่ พวกเจ้าทั้งหมดจะไม่ใจดีเกินไปอย่างนั้นเหรอ ที่คิดจะจับพวกมันเอาไว้นะ เอ๊ะแล้วเจ้าจะทำยังไงกับพวกเรากัน ข้าจะบอกอะไรพวกเจ้าไว้นะ ถ้าหากต้องการที่จะกำจัดวัชพืช วิธีการที่ดีที่สุดก็คือการถอนรากถอนโคนของพวกมันออกมา ถ้าหากไม่ทำเช่นนั้นล่ะก็ ในอนาคตพวกมันก็จะงอกเงยออกมาอีกครั้งหนึ่ง ได้โปรดเถอะนะไว้ชีวิตข้าด้วยข้ายังไม่อยากตาย ได้โปรดวางอาวุธของท่านลงเถิดข้ายอมเป็นวัวเป็นม้าของท่านก็ได้แต่โปรดอย่าฆ่าพวกเราทุกคนเลยนะ ไม่นะ อ้า อ้วยา อ้า อ้ว ความโกรธเกรี้ยวของวิหารปีศาจที่ได้รับจากการทุกข์ทรมานก่อนหน้านี้ พวกเขาทั้งหมดได้ระบายไปกับนักบวชเหล่านั้นจนสิ้น และพวกชาวยุทธทั้งหลายก็ไม่ห้ามพวกเขาเลยแม้แต่คนเดียว นี่มันเป็นไปไม่ได้ นั่นมันไม่มีเหตุผลเลยแม้แต่นิดเดียว ด้วยระดับวรยุทธ์ของเขาในขั้นหนิงสือเนี่ยนะ วรยุทธ์แบบนั้นไม่มีทางเลยที่เขาจะเป็นนักบวชผู้อาวุโสจากนิกายพุทธได้ แปลก แปลกมาก ข้าควรจะตามเขาไปไหม แล้วถ้าหากข้าตัดสินใจตามนักบวชคนนั้นไปจริงๆ เขาผู้นั้นคงจะไม่ฆ่าข้าหรอกใช่ไหม แต่ดูจากลักษณะท่าทางของท่านผู้อาวุโสแล้ว ท่านผู้อาวุโสท่านนั้นน่าจะเป็นคนดี ข้าคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรอกมั้ง เอ้า ข้าเผลอหลับตาคิดแป๊บเดียว นี่มันหายไปทางไหนแล้วเนี่ย ณเมืองรูนาน นายท่าน นายท่าน ในที่สุดนายท่านก็กลับมาเสียที ถ้าหากว่านายท่านมาช้ากว่านี้แล้วก็ ตัวข้าก็คงจะต้องตายไปแล้วแน่ๆขอรับ หืม เจ้าพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงกัน <laughs> ทุกคนสังเกตยวนเอ๋อนะขอรับ เดินแบกศิษย์พี่ แต่ว่าไม่ได้เหมือนแบกคนเลยนะขอรับ เหมือนแบกสิ่งของอะไรมากกว่า ชนนู่นชนนี่มั่วไปหมด มีเจ้าหน้าที่ทั้งหลาย พวกเขาได้มาจากพระราชวัง พวกนั้นบอกว่าข้าทำตัวไม่เหมาะสมกับท่านผู้อาวุโส การกระทำเหล่านั้นถือเป็นการก่ออาชญากรรมรูปแบบหนึ่งขอรับ อ๋อ เรื่องนั้นเอง ไม่เป็นไรหรอก ยวนเอ๋อ พานางกลับไปที่ห้อง ทราบแล้วเจ้าค่ะ ท่านปู่ ชนอีกแล้วนะขอรับ ชนอีกแล้ว <laughs> แล้วพวกเจ้าหน้าที่พวกนั้นเจอคนร้ายแล้วหรือยัง พวกเจ้าหน้าที่ไม่เปิดเผยข้อมูลอะไรให้ข้ารู้เลยขอรับ เพราะงั้นข้าน้อยก็เลยไม่อาจจะรู้ได้จริงๆ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างในพิธีศักดิ์สิทธิ์ ข้าก็ได้เรื่องรู้เบาะแสอะไรเข้า เฉิงหวนเจียนนักดาบงี่เง่าคนคนนั้น ตอนนี้เขากำลังต่อสู้อยู่กับสำนักบริสุทธิ์ ดังนั้นคนผู้นั้นก็คงจะไม่ใช่ผู้ร้าย ความเป็นไปได้เหลืออยู่เพียงแค่สองอย่างเท่านั้น คนร้ายที่ก่อคดีนี้ขึ้นมา มีเพียงแค่ศิษย์คนที่สองของข้า อยู่สร้างหลงดาบปีศาจ และคนร้ายที่น่าจะเป็นไปได้อีกคนนั่นก็คือ ลู่ฉางซิงจากสำนักหลัว ลู่ฉางซิงในตอนนี้ยังอาศัยอยู่ที่ภูมิภาคทางตอนเหนือ ตัวเขาจะต้องใช้เวลาพอสมควรกว่าที่จะมาถึงที่แห่งนี้ได้ ดังนั้นความเป็นไปได้ที่จะเป็นคนคนนั้นจึงไม่สูงเท่าไหร่นัก ลู่โจได้เดินผ่านและจ้องมองไปยังมุมที่ซูผิงถูกฆ่า เมื่อวานนี้ ดาบปีศาจศิษย์คนที่สองของข้า อยู่สร้างหลง เขาได้อยู่ห่างจากข้าเพียงแค่ไม่กี่สิบเมตรเองอย่างนั้นเหรอเนี่ย ท่านอาจารย์เจ้าคะ หืม มีอะไรเกิดขึ้น ศิษย์พี่เขาตื่นแล้วเจ้าค่ะ เจ้าเย่ เจ้าช่างเป็นลูกศิษย์ที่ดีต่ออาจารย์ของเจ้ามากจริงๆ เจ้าเย่ ค่าความจงรักภักดี 10% เป็นไปตามคาด เหมือนที่ข้าคิดไม่มีผิด ท่านอาจารย์ศิษย์คนนี้ได้ลงผิดไปแล้วศิษย์ผิดไปแล้วศิษย์รู้แล้วว่าศิษย์ได้ทำผิดไปเจ้าค่ะ พอได้แล้ว ใครกันที่เป็นคนลักพาตัวเจ้าไป แอดให้ดูรูปมุมนี้ แอดไม่ได้คิดอะไรจริงๆนะขอรับ แอดแค่อยากให้ทุกคนได้รู้ว่า ตอนนี้เจ้าเย่กำลังคุกเข่าอ้อนวอนพระเอกอยู่นะขอรับ ข้ารู้แค่ว่าคนผู้นั้นเป็นยอดฝีมือจากสำนักบริสุทธิ์ วรยุทธ์ของคนผู้นั้นมีความล้ำลึกอาจจะล้ำลึกเทียบเท่ากับท่านอาจารย์ ไม่สิ วรยุทธ์ของท่านอาจารย์สูงส่งกว่าคนผู้นั้นเล็กน้อย ในสำนักบริสุทธิ์นั้นมียอดฝีมือระดับสูงอยู่ด้วยกัน3 คน คนแรกเป็นเจ้าสำนักมีนามว่าโม่ชี มีข่าวลือกันว่า เขามีวรยุทธ์อยู่ในขั้นหยวนเซินเจีย มีพลังร่างโลกุตรกายดอกบัวเจ็ดกลีบ ส่วนยอดฝีมือคนที่สองมีนามว่าฟานหลิงเทียน ยอดฝีมือคนนี้ได้หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอยเมื่อนานมาแล้ว ไม่มีใครรู้ว่าแท้จริงแล้วคนคนนี้ตอนนี้อยู่ที่ไหนกันแน่ แต่มีข่าวลือกันว่าเขาคนนี้มีวรยุทธ์เหนือกว่าเจ้าสำนักโม่ฉีด้วยซ้ำ ส่วนยอดฝีมือคนที่สามก็คือยูหงหยี นางนั้นเป็นยอดฝีมือหญิงที่ทรงพลังที่สุดแล้วในสำนักบริสุทธิ์ เจ้าเย่ เจ้ายังจำสิ่งที่ข้าพูดได้หรือไม่ ถ้าหากว่าเจ้าทรยศข้า ข้าจะไม่มีวันให้อภัยง่ายๆเด็ดขาด ท่านอาจารย์ ท่านได้โปรดฟังคำอธิบายของศิษย์ก่อนนะเจ้าค่ะ ศิษย์คนนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะทรยศท่านอาจารย์เลยเจ้าค่ะ หลังจากที่ศิษย์ได้ทำภารกิจสำเร็จ ศิษย์ก็กำลังเดินทางไปยังบ้านเกิดที่จะเยี่ยมท่านพ่อกับท่านแม่ แต่แล้วในระหว่างการเดินทาง ศิษย์ได้ถูกยอดฝีมือของสำนักบริสุทธิ์ขัดขวางการเดินทางเข้า นี่เจ้ายังกล้าโกหกข้าอยู่อีกอย่างนั้นเหรอ ท่านอาจารย์ ตอนนั้นศิษย์ได้เดินทางไปที่ตำหนักเยียนเย่ ศิษย์ได้พบกับศิษย์น้องเย่เทียนซิน ศิษย์น้องเขาต้องการที่จะทำร้ายท่านอาจารย์ แต่ว่าศิษย์ไม่ได้คิดที่จะร่วมมือกับศิษย์น้องด้วยนะเจ้าคะ มันเป็นเรื่องจริงที่ศิษย์คิดจะกลับบ้านเกิด ตอนนั้นเจ้าก็คงจะหวั่นไหวเหมือนกันสินะ ศิษย์ขอโทษเจ้าค่ะ ศิษย์รู้ตัวว่าศิษย์ผิดไปแล้ว ศิษย์ไม่ควรฟังคำใส่ร้ายของเย่เทียนซินเจ้าค่ะ หากเจ้านั้นไม่มีเจตนาที่จะเป็นอื่น และเหตุการณ์ทุกอย่างมันจะเป็นเช่นนี้ได้อย่างไรกัน เย่เทียนซินได้วางม่านพลังเอาไว้ใกล้ๆกับหุบเขาชิงหยาง ศิษย์ได้สัญญากับนางไว้ว่าศิษย์จะใช้ม่านพลังนั้น แต่สุดท้ายแล้วศิษย์ก็ไม่ได้ใช้ ศิษย์ไม่อยากทำร้ายท่านอาจารย์ ศิษย์ไม่คิดที่จะทำร้ายท่านอาจารย์เลยนะเจ้าค่ะ ศิษย์ไม่อยากที่จะรับตาบาปว่าฆ่าอาจารย์ของตัวเองไปชั่วชีวิต ศิษย์พูดความจริงทุกอย่าง ถ้าหากว่าศิษย์โกหกท่านอาจารย์จริงๆ ศิษย์ยินดีที่จะถูกลงโทษทุกเวลาทุกอย่างเลยเจ้าค่ะ ใครเป็นคนปิดผนึกฐานการบ่มเพาะของเจ้า สิ่งเดียวที่ศิษย์คนนี้รู้ก็คือ คนผู้นั้นเขามาจากพระราชวัง ศิษย์ไม่เห็นใบหน้าของเขา หืม พระราชวังอย่างนั้นเหรอ เหตุการณ์ทั้งหมดก่อนหน้านี้ที่เกิดขึ้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับพระราชวัง ตั้งแต่ที่ข้าลงมาจากยอดเขาจินถิงซานเมื่อครั้งก่อน เพื่อมาสืบหาคนร้ายที่ลักพาตัวคนของสกุลฉี ตัวข้าก็ได้พบกับคนร้ายที่มาจากพระราชวัง คนผู้นั้นแอบอ้างเป็นพ่อบ้านของสกุลฉี และสำหรับเหล่ายอดฝีมือที่มาจากพระราชวัง การที่จะปิดผนึกวรยุทธ์ของเจ้าเย่เอาไว้ได้ มันก็คงจะไม่ใช่เรื่องยากอะไรมากนัก ดูเหมือนว่าทางพระราชวังจะรู้สึกสนใจจินทิงซานของข้าเป็นอย่างมากแล้วสินะ หลังจากที่ศิษย์ถูกจับตัวไป ศิษย์ก็ถูกคนจากสำนักบริสุทธิ์พามาไว้ที่แท่นบูชาของพิธีศักดิ์สิทธิ์ เงยหน้าของเจ้าขึ้นมา เอ๊ะ นี่มันคือเวทมนต์คาถา และเวทมนต์คาถานี่ก็ทำให้คนดูต้องรออีก2 วัน เจอกันอีกทีวันพฤหัสนะขอรับทุกคน <laughs>